สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่ใหญ่มาดูคุณปู่นะครับ Komatsu PC 200-3 โอ้มี มา test ดูครับ ว่าคุณปู่ยังแรงไหม <laughs> ควันเยอะเลยครับ ไม่เป็นไร ช่วงล่างโอเคครับ บูมอาร์มมีปะ <laughs> ขับเลยขับเลยป๋าขับเลย ล้วงเลย <laughs> ล้วงปกติ-3นะครับ เป็นเครื่อง6สูบ ลูกพี่ผมเองครับ ขึ้นไปดู <laughs> ขึ้นไปเกาะ ใช้เครื่อง6สูบครับ6สูบเทอร์โบ ดูล้อนำ ยกเครื่องใหม่แล้วครับคันนี้ ซีเรียล 30,000 กว่า เป็นรถที่ซื้อเก่านอกมาครับ เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว 28 ปี รุ่นนี้น่าจะ 30 กว่าครับเหยียบประมาณ 35 ปี โอเค โอเคป๋า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้แกลง เดี๋ยวแกจะลอง ได้เปิดแอร์ไหม เหรอลูกพี่เป็นไง เดี๋ยว <laughs> อ๋อถ้าเปิด เดี๋ยวให้ น้องกำลังเข้าห้องน้ำเดี๋ยวให้มาลอง ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
ตัวไอ้โหลดเช็คไฮดรอลิกตัวเช็คมัน อ๋อไฮดรอลิกดู
<laughs> มีไหม ลองรถพี่น้อง ดูว่าจะ ดูช่วงล่างครับ โซ่ใหม่อยู่
น้ำอ่ะ ไม่มียังไม่รั่วเท่าไหร่หรอก ไม่รั่ว ไม่ได้
โซ่ใหม่แต่ว่า รู้สึกมันจะสึกเร็ว รุ่น 3 นะครับ
รถสภาพนี้เลย มีครับมีครับ เช็คไม่ครับ
โอ้ขันแน่นนี่ ไม่ขาดนะ
ขาดไม่ขาดรถใช้งาน
<laughs> เดี๋ยวลูกพี่ลองก่อน
ดูว่าได้ไหมข้างใน
ลองปิดแล้วเปิดแอร์เด้อเปิดแอร์ด้วยเด้อ ว่าแอร์เย็นไหม
แอร์ข้างในเย็น
<laughs> ครับ
เยอะ
ป๋าขับเองป่ะ ป๋าเจ้าของเลยป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อหรือที่ว่า
มันจะของ
คนนี้อ๋อเจ้าของ FC โอเค ต้องเร่งเครื่องหน่อยไหม
เครื่องตรงนี้
เขาขับแต่รุ่น8 เลยว่า เดี๋ยวแกลองก่อน
มันวิ่งยังนิ่งยังนั่นอยู่เนี่ย
โอ้ ยังรวมหน่อยเนาะต้องไป บูทไอ้ไปลัก
อ๋อบางที ไม่เป็นไรตอนนี้
อันนี้เราขายทรายนี่ เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อไปส่งด้วย
ส่งด้วยซื้อด้วย
อ๋อ ครับ
นี่เครื่อง
เอ๊ะมันใช่เครื่องโkomatsuไหม
ของมันเลยครับ
เครื่องมันเลยเนาะ
เครื่องมันเลย
ซื้อเชียงกงมาวางเลย ซื้อเชียงกงมาวางเนาะ ซื้อเก่าญี่ปุ่นมาวาง
นี่เครื่องมันแรง
ครับ
ว่า
<laughs>
ไปขับลูกสวิงซ้ายขวามาขับเงี้ยลำบากยากโยยาก
ใช่
จะหักมาที่ละตัว
แกขับ เอาตรงสั้นเนาะพุด แต่ไม่เป็นไร ก็พาพี่น้องมาชมนะครับหาดูยากรุ่น3ปั๊มนี่เราจูนได้ไหม
ได้
ตั้งได้ไหม อ๋อ
เอาไม่
ไฮดรอลิกอ่ะ
ตัวเดลิกเนี่ยครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวนั้นทีเดียวจูนได้ตั้งได้
อ๋อจูนได้นี่
ครับ รถสภาพนี้โอเคแล้วนะ
ก็
ใช่ไหม
ครับ แกยังไม่นั่น
ยังไม่เข้ามือ
เจออันนี้
นี่แกถามว่า
ลูกหมากเนาะ ลูกหมากหมดเลยเนาะขอโทษลูกหมาก
ไป
ครับ ปกติแล้วก็เดินทั่วนี่เลยใช่ไหม
เขาอยู่แค่ฐานนี่เองครับ
อ๋อตรงนี้เอง
แค่นี้ไม่ไกล
อ๋อแล้วก็เย็นมาจอด
เย็นมาจอดนี่เขาก็เดินไปเดินไกล
อ๋อครับ น้ำมันกินเยอะไหมป๋า โอ้ตัก ทั้งวันนะ แต่ถ้าวันละ 4-5 ชั่วโมงก็ ไม่ถึงละ
นี่
100 ลิตรตีไป100 ลิตรอ่ะ
เนี่ยทำงานเต็มที่2 วันถัง ไม่หมด
อ๋อ ครับ ครับให้แกลองดู ก็ลองรถครับ สีนี่รู้สึกจะเคยทำสีมาครั้งหนึ่งแล้วบ้างเนี่ย
อันนี้ที่ต่างผมดู
<laughs> บันท้ายอยู่
นี่ไม่หนา นะ
เฮ้ยแต่ล้อนำ เป็นล้อนำเป็นไรวะน่ะเหมือนจะ
ไอ้นั้น
มันอ้าแล้วยังไง
มันว่างหน่อย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับเราไม่เป็นไร
อ๋อ
มันตกไปมันสึกนะมันสึกก็กรอบไป
เราต้องไปเสริมอะไรไหม
เสริมครับ
ไอ้มันจะเล่นตัวเยอะใช่ไหม
ให้มันฟิตขึ้นไปหน่อย
ครับ <laughs> แก ลุงกี้นี่ ไม่เป็นไรแล้วเสริมเอา ล้อนำจะ
ไม่เป็นไรมันให้ตัวได้
ยังได้อยู่
ครับแค่ท้องมันหลวม
ครับ สวัสดีครับ
อยู่บ้านกวนเหรอ
ครับ
อำเภออะไร
อยู่ตำบลบ้านกรวดเนี่ยครับอำเภอบ้านกรวด
หินลาดไง
อ๋อถนนน้อยป่ะโอ้ยผมไปขุดประจำ
บ้านหนุนน้อยอ่ะ ประจำ
ถนนน้อย ไอ้ถนนน้อย วัดถนนน้อยถนนน้อยบ้านน้อยๆนะครับ
บ้านถนนน้อยแหละ
อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงไหนของ
อยู่คุ้มโรงเรียน
ผู้ใหญ่บ้าน รู้จักเอกไหม
ฮะ
ไอเอกอะ
รู้จัก
ไอเอกทำท่อนะ อะไรอ๋อช่างเอกอะช่างเอก อ๋ออยู่ถนนน้อยนี่
อยู่ถนนน้อย
อ๋อ ถ้าถนนน้อยทะลุไปหนองจิกนะบ้านผมนี่ ถ้าทะลุไอ้ลูกลังเห็นปะ
อ๋อ เห็น
นั่นแหละอยู่หันแหละบ้าน
อ๋อ ถนนยังไม่ดีเลย
ฮะ
ถนนยังไม่ดีเลย
ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วเหรอดีแล้ว
โอ้ลาดยงลาดยางแล้ว มาอยู่นี่นะ
โอ้อยู่นี่ตั้ง20 กว่าปีแล้ว
อยู่บ่อเนี่ย
อยู่บ่อเนี่ย
ดีไหมคันนี้ดีไหมถาม
ดีเดี๋ยวมันไม่ค่อยจุกจิก
เหรอ
มันไม่เหมือนฮิตาชิ ฮิตาชิมจุกจิกเดไฟฟ้าเด
นะ
ไอ้นี่มันดีกว่า
นะ
ครับผม
จะเอาไปขุดดินได้ไหมเนี่ย
ได้แต่บ้านเราขุดได้
ถนนน้อยอยู่บ้านถนนน้อย อ๋อ แกขับแต่รุ่นแปดรุ่นใหม่นะแกเลย นั่นหน่อย
เอ็งวิ่งมาจากบ้านเลยเนี่ย
ขับมาตี 3ขึ้นนี่
มาจากบุรีรัมย์น่ะ
ครับ
มาเส้นไหนอ่ะ
มาตาม GPS นี่มาทะลุสิงห์400 กิโล
มันมีออกนี่ได้ดิ
นะ
ออกไอ้โคกสำโรงด่านขุนทดน่ะเส้นทางลัด
ลัดนี่
ครับ
กิโล
ไม่ถึง400 โลหรอกถ้ามาทางสระบุรีมันจะอ้อม
อ๋อนี่มาทางสระบุรี
โอ้ยสระบุรีอ้อม
อ๋อโอเค
ยาวเลย
อ่ะคุยกับพี่เจอคนบ้านเดียวกันพี่น้อง มาดูคุณปูหน่อย 120-3ว่าจะ รถซื้อเก่านอกมานะครับแล้วก็มาตักทราย ว่าจะอาจจะ เอาไปอยู่บุรีรัมย์ครับ กำลัง เดินดู ส่วนเครื่องนั้นโอเคครับ เครื่องเดิม แกบิดตัวให้ดูนะครับ ต้องเร่งเครื่องหน่อย ฮะ ปั๊มไฮดรอลิกไม่ดี ต้องเช็คอ่ะ ต้องไปทำปั๊มนะต้องทำปั๊ม มันไม่สู้นะ มันไม่อ่ะ เฮ้ยเอ็งลองไปขึ้นดูดิ อ่ะ <laughs> อ่ะ ลองมา12 นาทีครับพี่น้อง โอ้ CS มอเตอร์ เอ๊ะกระบอกอะไรนะ ตัวนั้นกระบอกจะหลุดหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นอย่างนั้น จะมีโหลดอยู่ครับ อ่ะ สนใจเข้ามาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์วันนี้พาประเทศ komatsu 200-3ครับ ว่าจะผ่านไหม ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ